คุณชมพู่
ไม่ไหวแล้วอ่ะมันกั้นอ่ะ
ไปได้เลยเหรอ
วันนี้ตลกมากเลยอะ
พี่ฟ้าหลายบทบาทเกิน
เอาการ์ดให้อิงอิงเซ็นได้ปะ
หลายบทบาทเกินตอนนี้ พี่น่าจะไม่ได้รีบไปไหนไหมคะวันนี้
ก็ก็เจออีกทีก็แชร์
เพราะว่าเอทีน่าจะตอนแบบดึกอยู่
คิงเพราะว่าวันที่สิบเหรอ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด เฮ้ยกล่าวไม่ให้
ไม่แต่ว่าเขาบอกว่านั่นแสดงว่าเราไปขอนแก่นตั้งแต่สิบสามไม่ได้
ทุกคนกันขำไหม
เพราะว่าเขาบอกว่าสิบสามสิบสี่เขาจะมีงานที่กรุงเทพ
ใช่
อ่ะแล้วสิบสี่เขาเขาไปตั้งแต่สิบสี่แสดงว่าต้องมีเช้าเหรอ
ใช่
คือตอนสล็อตอะหน้าเหมือนมากทุกคนเอาไปตัดในนี่เลย ทุกคนจำได้ไหมที่
บอกว่าอาจจะไปสิบห้าเช้า
จะมีจะมีคลิปหนึ่งที่ชาทำหน้าสล็อตอะเอาไปตัด
ไม่แต่ว่ามันลำบากพวกเราไง
คู่กัน
มันลำบากพวกเราต้องเลือกอะว่าจะไปกรุงเทพหรือว่าจะไปขอนแก่น
ใช่อยากเห็นพี่นิวเจอเองหลอด
เพราะว่าถ้าบินอะไม่ไหวหรอก
เดินแล้วกันจบ
บินไม่ไหวอะตอนเพราะว่าตอนนี้ตั๋วบินแบบ
หนูว่าน่าจะต้องมีสักไรที่พี่นิวเจออิงล็อตแหละ
ตั๋วบินแบบคือแบบตอนนี้หกพันแล้วอะไปกลับอะ
เดี๋ยว
มันช่วงเทศกาลด้วยเนาะ
ใช่
และเป็นจังหวัดแบบจังหวัดใหญ่อะ
แต่ประเด็นคือเราไปไม่ถูกขนาดเจ้าของจังหวัดยัง
มันจะมีคลิปที่ชาไปสล็อต
เมื่อกี้ตอนก่อนที่เราก่อนพี่อิงจะมาเราจะถามเรื่องอะไรนะคะ
ถึงไหนค่ะ
อ๋อโอเค
ข้างหน้าข้างหลัง
โอเค
ไว้
ว้าว
ไกลเหมือนกันเนาะตกใจ
เมื่อกี้ เขาบอกว่าอยากเห็นพี่นิวเจอกับอิงล็อต
อยากเห็นพี่นิวกับอิงล็อตค่ะ
แล้วดูหัวสิเนี่ย ก็จ้างเลยถ้านิวรวยเองนิวจะจ้างเองแล้ว ติดที่ว่ายังไม่รวย รวยเมื่อไหร่เจอแน่ ฉันจะคอนเสิร์ต นี่คือไลฟ์
วันนี้เก่งมากไลฟ์อยู่
ขอบคุณนะคะพี่นิว
ถ่ายคลิป
เสียงแหบเหมือนกันนะคะ
วันนี้วันนี้รู้สึกเหนื่อยมากเลยไม่รู้ว่า
ของไหวสั่น
ทำไมอ่ะทำไมเหนื่อยล่ะ
เขาขำขนาดนั้น
ขำขนาดนี้
ขำกันพี่ฟ้าถ่ายคลิป
บ๊ายบายค่ะ
กลับดีๆนะคะพี่นิว
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
พี่นิวตัวจริงสวยมาก
ใช่ตัวจริงน่ารัก อ๋อรถพี่นิวเหรอ
เห็น อย่าดมเหรอ
เห็นแต่ในกล้องอ่ะทุกคน
อ๋อ อ๋อพี่นิว
ข้างไหน
บีเอ็ม
บีเอ็ม
อ๋อ
ไม่สีดวง
อ๋อแสดงว่าเขา
เล่น
เขาไปเลี้ยวเข้ามาถูกแล้วดิพี่นิวอะตอนแรก
ทำอะไรดีอ่ะ
เอารถเขาเหรอ ทั้งสวยทั้งตลกทำงานก็เก่งค่ะทุกคน
เขาร้องเพลงเพอด้วยนะพี่นิวอะ
เขาเป็น เอ เอฟ ปะ
ใช่เอ
ลงไม่ทันแล้วครับผม
เอหก
พี่นิวเป็นเอ
เอ หก
เป็นเอ
เอหก
เอ เอฟ หก ก่อนแต่จะเกิดอะไรขึ้น
ช่ำ
ฟังใครดี
เขาบอกว่า เอ เอฟ เจ็ดค่ะ
เอเอฟเจ็ดค่ะ
คนในไลฟ์บอก
มั่วไปก่อน
บวกไปบวกไปหนึ่งบวกไปหนึ่ง
เดี๋ยวก็มีคนแก้เอง มั่วไปก่อนเดี๋ยวก็มีคนแก้เอง
แต่จำได้ว่าเขาอยู่เอฟทุกคน
อ๋อเอฟเดียวกับพี่ปอ
โอ้หัวโขก
ปอไหนปอเออาร์
ปอปอที่แบบ
ปอ
พี่พี่ปออันนบเหรอ
ปออ่ะพี่ปอผู้ชายอ่ะ พี่ปอนบอ่ะ
ใครวะ
อ้าว
ใครอ่ะ
เพลงอะไรนะที่เขาดังๆลงไปก่อน ลงได้หมด
ลงหมดลง
เพลงพี่ปอเพลงดังๆไหนอะพี่อิงหนูยังไม่เห็นพี่อิงเลย
เฮ้ยน่ารัก จะเล่น TikTok มันอ่ะ
ไล่มันหน่อยไล่ไล่ลงทีละอันละ
ใช่เขาจะเต้น TikTok
เฮ้ยจับแน่เลย
พี่บีแล้วเรา
ว่า
ฝั่งนี้หนูบอกปะ หนูไอ้นี่ค่ะ
นี่ไงเต้นจับ
เขาจะให้เราอยู่รอ
เฮ้ยน่ารัก
พี่ต้องมาเล่นเกมเอาอีก
เขาเต้นจับอยู่
โสดกระปิบกับบอยค่ะเพลงพี่ปอที่ดังๆ
มึงก็เจอพี่
พี่ซัน พี่ซันครับวันนี้ไปตึกหน้าหรือตึกหลังฮะ
น่าจะตึกหลังไหม
โอเคครับ
ตึกอเมซอนใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าคิดว่าไม่รู้ว่าเขาแบบย้ายไปหมดแล้ว
มามี
ก็เลยทำข่าวไป
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพื่อความชัวร์
นี่คิ้วไปหมดแล้ว
งั้นหนูถามอีกรอบก็ได้
ตี
ถ้าพี่ซันรู้อีกถ้าพี่ซันรู้แล้ว
เออ ต้องถามพี่มี่
โอเคเดี๋ยวถามพี่หมีโอเคจบ
ไปแล้ว
พี่ฟ้าไปเข้าห้องน้ำแล้ว
เข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวหนูถามพี่หมีก็ได้
เลิศเกินเลิศ
จับของแท้ อุ้ย
นี่เรา
ลาบูบู ลาบูบูสองตัว
ขอได้ป้าอยากได้สีเขียวอ่ะ
ลาบูบูสองตัว
ขออันนึงได้ไหมเนี่ยไว้ตรงนี้
ขอขออันหนึ่ง
ไว้ตรงนี้
มาตรงนี้เลยเหรอ
พี่รีบไปเลยให้แล้ว
ใช่
เอาละ
อุ้ยไปซื้อชุด
ลำบาก
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้ขออันนึงมันจะพอดี
เดี๋ยวพอดี
พี่ลี่ไปซื้อชุดที่ไหน
เดี๋ยวพี่ลี่ก็ไปซื้อใหม่
เฮ้ย
เออเอาดิ
เอ้
มันถอด
ย
แต่มันตีนดำนะได้ไหม
ได้ได้
อุ้ยสีเขียว
นี่ก็ตีนดำเหมือนกัน
โดนโดนแล้วโดนแล้ว
เออเอาเอาแล้ว
โดนไปหนึ่งลาบูบูพี่ฟ้าเข้าห้องน้ำด้านใน
มือมันสั่นยังไงไม่รู้อะ
ไป
ค่ะ
โดนตบไปหนึ่ง
ซื้อบ้างแต่สีเขียวดีกว่า
มันแก่ยังไงนะ
แกะไม่ออกทัน
มือสั่นแปลกๆอ่ะ
มือไม้มันสั่น
มันแก่ยังไงอะ
แกะไม่ได้ซะงั้น
ลาบูบูโดนจุ๊บ
เฮ้ย
ไปซื้อด้วยนะบ๊ายบายนะน้อง
เฮ้ยมีสุดอะ
ไม่ไปแล้วเนาะ
บ๊ายบายนะ เห็นน้อง
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปกดไหม
เดี๋ยวไปกดใหม่
อุ้ยไปซื้อชุดที่ไหนอ่ะสั่งชุดที่ไหน
สั่งชวนใน
มาแล้วมาแล้ว
อต
เขาจะเขาถ่ายรูปพี่ดิม
พี่จะไปพันเซ็นทรัลกัน
เขาถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปพี่ดิมละเอียด
เอาใส่ได้ไหม
เสร็จแล้ว
อ๋อแป๊บเดียวเลย
เออนี่ไง
โอ้ยสวยมาก
พี่ซันมีสามสีใช่ไหมได้ซื้อสีสองเดียวเดียวกับพี่ซัน
บ๊ายบายนะน้อง
ไม่ดูทะลุหมดเลยเหรอ
เป็นงานน่ารัก
อุ้ยมันพอดีเป๊ะเลยเนาะ
โดนมาหนึ่ง
บ๊ายบายนะน้อง
พี่ลี่
แล้วก็เหลือก็
พี่แพลว
ไม่เป็นไรค่อยชม
แล้วก็ได้ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็
พี่ซันปล้นมาแล้ว
ครบสีไหม
ตรงนี้
บอกให้ยืมให้
ตอนนี้มีชมพูฟ้าสีเขียว
ต้องไอ้ยิ้มห้อยค่ะพี่ซันมีแฟนเสร็จยัง
นี่เดี๋ยวก็ห้อยตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
จำไว้นะคะพี่ซันมีสามสีถ้าใครซื้ออยาก
ใจจริงเหรอทุกคนน้องไม่แน่ใจว่าหนูจะกี่โมง
สีเขาเป็นสีแนะนำ
ไม่ต่อไปแฟนคลับไม่ห้อยมาแล้ว
เดี๋ยวโดนจุก
น่ารักเนอะ
น่ารักอะ
มันมีกี่สีนะ
ตัวนะ
ลาบูบู
พี่ต้องซื้อให้แล้วแหละ ซื้อหน่อย
ไม่ติด
ลาบูบูมีกี่สี
นี่แกะออกสีเลย
ลาบูบูมีกี่สีอะทุกคน
หกค่ะ
หกเหรอ
อันนี้ของแฟนคลับอันนี้ของใครไม่รู้ให้มา จากภูเก็ต
มอมมาก
เออน้องเออทำไมน้องมอมอ่ะ
น้องมอมมาก
อันนี้พี่แป้งมีไว้อันนี้ของคุณพี่
เอาเอาออกมาละ
ในการจูบคุณพี่ก็ดำเหมือนกันคุณพี่ก็ดำสีดำ
คุณพี่
เออถึงดำง่ายอ่ะ
ง่ายค่ะมาสนุกดำง่าย
ใช่เลย
แต่น้อง
ที่ให้เธอร้องไงนะ
แล้วก็เดี๋ยวเหลืออีก มันมีกี่สี
ไม่สี
มีหกสีเหรอ
ใช่เจ็ดไหมเจ็ดสีเข็มด้วย
อุ้ยขาดอีกแค่
สี่
สี่ตัว นี่ไงพอดีเลยหนึ่งสอง
สีสีเทานี่ secret ป่ะสีเทา
สีน้ำตาลเข้ม
เราแนะนำหลีกเลี่ยงพี่ซันนะคะ
แล้วก็
ใส่ชุดมันจะยิ่งไอ้นี่เลยเนาะมันเป็นเอี้ยมอ่ะ
น่ารักเนาะ
พี่บีเปิดประตูให้พิงหน่อย
พี่ซันอยู่นี่ค่ะ
เดี๋ยวใครมีอีกก็เอามาอีกนะ
มันมี
มีสีเทาแล้วเนี่ยไม่สีเขียว
พี่ซันหนูขอถ่าย
ไม่พี่พี่ซันอะระวังไว้มันจะหาย
ฟ้าชอบสีเขียวแต่พี่ชอบสีฟ้า
พี่ฟ้าลาบูบูโดนปล้น
ไม่แบ่งกัน
ได้ไหมลูก
หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ย
แค่
ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันในรายการแฉใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาจำกัดคนไหมคะ
นี่แหละครับซื้อ
พี่ฟ้าขอกำลังใจให้พี่พัดหน่อยพี่พัดทำงานใครนะคะพี่พัดตั้งใจทำงานนะคะ เป็นเด็กดี
อยากถามพี่ฟ้าว่าชอบเงินหรือชอบทอง
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ถามพี่ฟ้าว่าชอบเก็บเงินหรือชอบเก็บทอง
ใครเอามาอีกได้นะ
โอนมาได้ค่ะพี่ซันเดี๋ยวไปซูมให้
มันมันมีสีน้ำตาลด้วยใช่ไหม
น้ำตาลคือ secret
น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มสีเทาก็เหลือง
เด็ดปรับห้าพัน
ค่อยๆหยดค่อยๆหยดเหมือนเราค่อยๆเดิน
แม่กุหลาบ
ร่วงเนาะ เอา ขายได้หรอ
โอ้ยเขาแร่ item ค่ะตอนนี้ ใครมี
สวยอ่ะ
ไม่ใช่
เผลอเผลอ
คนอาจจะไม่อยากเอากระเป๋าแล้ว
ยังแกล้งข
อุ้ย
ไม่ขายแล้ว
อะไรเจอกันตอนเย็น
ขอบคุณนะคุณพี่ แต่ตอนเย็นใครใส่มาอีกได้นะ
ถาม
พี่ฟ้าขาดอีกแค่สี่ตัว
แก้ว
ขาดอีกแค่สี่ตัว ครบเจ็ดตัว
ลาบูบู
ขาดแค่สี่ตัว ห้อยให้เป็นรถโรงเรียนเลย
โอนมาได้ค่ะพี่ซันจะไปส่งให้
อะไร พี่ฟ้าชอบเคี้ยวกุด
เดี๋ยวได้เยอะเลยทีเนี้ยที่นี่งั้นป่ะ
ยี่สิบตัว บ๊ายบาย ชี้หายอ่ะร้องไงนะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
กินข้าวกันไหมนะกินข้าวด้วยนะคะ
เจอกันตอนเย็น
พี่พักไปสอง
สองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่มกระเทยป่ะ
หนูไปสี่ทุ่มค่ะ
ไปส่งสี่
งั้นที่สี่เจอกัน
ตอนเย็นอยากกินอะไรเปล่า
เฮ้ยทำไมหน้ามืดจัง
ขับหน้ามืดหน้า
ไม่เห็นพี่ฟ้าเลยอ่ะ พี่ฟ้าหน้ามืด